สวัสดีค่ะ พบกับต้นอ้อยอีกแล้วนะคะ clpcar รถไฟฟ้าค่ะ รถไฟฟ้าสำหรับทุกเพศทุกวัย ตรงปกไม่จกตาส่งทั่วไทย service ทั่วไทยค่ะ วันนี้นะคะต้นอ้อจะมาอัปเดตการเปรียบเทียบรถ 2 รุ่น ระหว่างรุ่นขับพวงมาลัยกับขับแฮนด์ ซึ่งการขับแฮนด์เนี่ยก็คือรุ่น M01 กับพวงมาลัยก็คือรุ่น M04 แต่วันนี้นะคะจะมาเปรียบเทียบ 2 รุ่นค่ะ คือรุ่น M01T กับ M04T นะคะว่ามันต่างกันยังไง มันดูยังไงหรอนะคะ คันซ้ายมือของต้นอ้อเนี่ยก็คือรุ่น M01T คันขวามือคือรุ่น M04T ค่ะ M04T คือการขับพวงมาลัย นะคะ M01T คือขับแฮนด์นะคะ ตามต้นอ้อมาเลยค่ะ M01T นะคะง่ายๆเลยก็คือเป็นการขับแฮนด์ นะคะ ไม่ต้องใช้ขาในการขับ มันง่ายมากเพราะอะไรมันเหมาะกับใคร เหมาะกับผู้สูงอายุหรือก็ทุกเพศทุกวัย คนขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ ขับรถยนต์ไม่เป็น ขับได้หมด เด็กเล็ก ก็ขับได้เด็กโตก็ขับได้ค่ะ แต่เด็กเล็กนี่ต้องอยู่ในความควบคุมของผู้ใหญ่เนาะเห็นไหมว่ามันใช้มือสองข้างในการ control เนี่ยเห็นไหม ง่ายมากไม่ต้องใช้ขา ผู้แบบขาอ่อนแรง ผู้พิการ ตรงขาขอโทษทีนะคะ ก็ขับได้ด้วยเช่นกันนะคะ ตรงนี้นั่งได้หนึ่งที่นั่ง นะคะอุ้ย <laughs> จะล้ม อันนี้นั่งได้สองที่นั่ง เนี่ยสองที่นั่งนะคะ แล้วก็ ปรับเป็นกระบะได้ด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ปรับเป็นกระบะได้นะคะ M01T มันท้ายมันนั่งได้ไงถูกไหมคะ แล้วก็เป็นกล่องเก็บของตรงนี้ด้วย เหมาะกับผู้สูงอายุอย่างที่บอก ขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นขับรถยนต์ไม่เป็นเด็กเล็กเด็กโต ผู้สูงอายุ ผู้พิการทางเข่าขาอ่อนแรงได้หมดรุ่นนี้นะ มันดีตรงนี้ ส่วน M04T มันคืออะไรเหรอ มาทางนี้นะคะ มาทางนี้เลยค่ะ นะคะ M04T เนี่ย มันก็คือเป็นรุ่นพวงมาลัย สะดวกสบายสำหรับคนที่แบบเอ้ยอารมณ์แบบอยากขับเหมือนรถกอล์ฟอะดูเท่ๆชิลๆแบบชิคๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็รุ่นนี้เลย รุ่นนี้นะคะขับแบบ พวงมาลัยนะคะ ออปชั่นมันเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันเป็นการขับนะคะ ก็คือขับแบบ พวงมาลัยใช้เท้าเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกมีเบรกมือตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้พิเศษคืออันนั้นมันนั่งได้คนเดียวใช่ไหมตรงผู้ขับอะแต่เนี้ยมันนั่งได้2คนไงคะแต่ถ้าอย่างเป็นคนตัวโตอาจจะคนแค่คนเดียวเนาะบางทีมันเต็มแล้วเงี้ยค่ะแต่ว่าอันเนี้ย1 ถึง 2ที่นั่งได้อยู่แล้วนะคะเห็นไหม ความแตกต่างของมันนะคะการขับก็คือทุกอย่าง ตบเหมือนรถยนต์อะ ไฟตบเหมือนรถยนต์ใบปัดน้ำฝนตบเหมือนรถยนต์มีวิทยุ MP3 นะคะ แล้วก็ เหมือนกันแหละนะคะ ท้ายมันปรับเป็น กระบะได้นั่งได้นะคะ แล้วก็ท้ายเห็นไหมท้ายมันก็เหมือนกัน คือนั่งได้นะคะ เป็นกล่องเก็บของได้นะคะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่แตกต่างกันคือ2รุ่นการขับเนี่ยมันก็แตกต่างกัน รุ่น M04T อย่างที่บอกอ่ะมันเหมาะกับแบบกลุ่มลูกค้าที่เขาแบบอารมณ์อยากขับรถเป็นเหมือนรถกอล์ฟอะเนาะก็ ถามว่า2รุ่นนี้ มอเตอร์เท่ากัน650 วัตต์นะคะ แบตเตอรี่เท่ากัน5ก้อน60 โวลต์ 20 แอมป์นะคะการชาร์จต่อการขับ1ครั้งเนี่ยขับได้30 กิโลเมตรต่อการชาร์จ1ครั้ง ความเร็ว40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ มี ล้อมียางก็คือเป็นเหมือนยางเติมลมอ่ะเหมือนกันขนาดรถเท่ากัน ทีนี้มาดูเรื่องราคา ราคาต่างกันไหมมันต่างกันอยู่แล้วเพราะว่าการขับมันไม่เหมือนกันถูกไหมคะ การขับไม่เหมือนกันระบบไม่เหมือนกันผู้ ห้องผู้ขับอ่ะมันก็จะไม่เหมือนกันถูกไหมคะรุ่น M01T นะคะจะมี3สีนะคะราคาอยู่ที่ 74,900 บาทค่ะ นะคะส่วนรุ่น M04T ราคา 84,900 บาทนะคะ ยังไงนะคะหากใครสนใจ2รุ่นนี้ ถาม inbox มาถามส่วนตัวมานะคะได้เลยตามที่อยู่นี้นะคะยังไงนะคะฝากติดตามกดกระดิ่ง Subscribe กดไลค์กดแชร์เพจเรา YouTube เราด้วยค่ะวันนี้ต้นอ้ออัปเดตเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ